ดีจ้าวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับรายการ Deck Versus นะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำกันมานานเลยอ่ะ
โคตรนาน
โอเครอบนี้จะดองไว้ให้ แล้วก็จะทั้งดองแล้วก็ทยอยลงให้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็น deck ที่มันจะมีคนขอ deck profile มาแต่ยังไม่ลงให้นะครับ เอาลงคลิปบวกมาเรียกน้ำย่อยกัน เป็น deck เหลืองหกดาบนะครับสาย Ultimate อวาริเอลเนาะกับ deck ลุกที่เคยทำใน deck profile ไปนะครับในเป็น อี พี ล่าสุดป่ะเพื่อน
ใช่ น่าจะใช่
เออนั่นแหละ เรามาดูความแข็งแกร่งกัน เราจะเล่นกันถ้าไม่นานเราจะเล่นสักสองแมตช์
ถ้าไม่นาน
ถ้าไม่นาน deck นานทั้งคู่เลยสัส
อ่ะหก
อ่าจะไปดิห้าไปกูเริ่มมึงเริ่ม
อืม ดอ อ่ะเบอร์เซ็ต
สะดุ้งมือไป
ฮะ
สะดุ้งมือ
<laughs> นึกสัตว์จบเดิน
ดอ คอ เน็กซัสนะครับจ่ายสาม ประตูแคว้นบุพาเรือน ไปเวอร์สองเลยเฮียกูรู้มีลูกตีไม่ดีเฮีย จ่ายสองไปอีกใบหนึ่ง
โอ้โห
คิโลอะใช้สอง
กลัวกลัวหาของไม่เจอ
เบิร์ดจบเทิร์นครับ
คอดอดีเฟส อืม ยังไงดียังไงดียังไงดี อ่าจ่ายสาม อัญเชิญ
เฮ้ยเฟี้ยวมาก
รัดคอนเมน
เออ
อืม แอนแท็กเซฟจบตี
อ่าหลับไลท์
อ่ะจบเทน
โอเคสตาร์ทเซฟนะครับแปะ เพื่อจั่ว
อ่า
จากนั้นสกิลเหี้ยหมด <laughs> หมดเลยนะประเด็นนะโอเค คาดอเฟส จะสองนะครับมาเชิญ จากนั้นก็ จ่ายสาม เพื่ออัลติเมทแล้วกัน จากนั้นสกิลนะครับก็เมื่ออัลติเมทลงตัวฟรี
อืม
โอเคเข้า Attack Step ครับ Ultimate Trigger
ข้อที่สี่
ฮิต ลงดาบฟรี อืมไม่ตายด้วยประเด็นอะ
อืมทำไมอะเก่งอะ
เอาไงดีเอาไงดี ตีเปิดไปเลยเด้สัตว์เต้
โห โหด ทำได้ไร
จบเทิร์นครับ
อ่ะ คอดอดีเฟส
ตัวนี้สามารถลงล่างกับเบฟได้ไม่สนเงื่อนไขนะครับไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมมันถึงเบฟได้
อ่าใจใจหนึ่งใจหนึ่งดีจังเลยดีจังเลยจบการหนึ่งใบมันตีใช่ไหม
มาตีเว้น
โถ่ย
ไอ้เหี้ยเอามือลงมาจั่วกลางแล้วน่ะ ไม่ใช่ขาวม่วง
ขาวม่วงได้พูดถึงอะไร
ก็ขาวม่วงไอ้สัตว์มันลงมันลงจั่วเยอะ
ไม่รู้จักอ่ะไม่รู้จักขาวม่วงอ่ะ
เด็กกลางนะ
อ่ะ
ก็ไม่ได้กลางนะ
มันก็ไม่ได้กลางนะรู้สึกเบื่อ
เออเล่นง่ายแล้วนะเบื่อ
สึกติดจุ่มทีจุ่มนึง
เด็กมันไม่มีสีสันนะเด็กมัน
อ่ะแล้วก็มีลาเขียวนอน
เด็กเด็กมันอยู่โทนมืด เอ้ยสัตว์ อย่าตัวเวฟกู ไลท์ครับผมเบิร์ดทำงาน ลบหมื่นทั้งสนามเดี๋ยวสูงตาย
What อ่ะงั้น ไม่มีอะไรแล้วจบเลย
สตาร์ทเสร็จกูไม่มีมือต่อ ขอไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ได้ของดีเลยนะ โอเค รีเฟซ อ่ะเพิ่มเบียวเพิ่มเบียว อ่ะเพิ่มเบียวเพิ่มไปหมดนี้เหี้ย สลับเบฟ
ทำไมอ่ะ
อ่ะกูจะได้ตีห้ามเบิร์ดไง ถ้ามันรวมกับสปริมตีไม่ได้ โอเค อ่ะปรับให้หมด อ่าแอทแทคสเต็ปครับ ทิกเกอร์
ข้อที่สี่
ฮิตครับแต่ว่า <laughs> ไม่มีเวฟลง ตีห้ามเบิร์ด
รับเลยได้
อ้าวตีสองเกม
ไม่อยากตายด้วยตัวนี้อ่ะ
เอ็งอยากตายด้วยตัวไหนอะเลือกเลยเพื่อน
รับเลยได้
เออตาย ร้อย
ไม่ได้ใช้วะ
เร็วไหมเอ้ยโคตรเร็วไอสัตว์อัลติเมทกูยังไม่ออกเลย ตัวเอกยังไม่ออกเลย
โอ้ย
โอเคงั้นต่ออีกตาได้อยู่อย่าคลิปคลิปกี่นาทีเนี่ย
มือมืออย่างเน่าเลยเพื่อน
เอ้ย
แต่คอมโบที่มึงโม้ในคลิปติ๊กโปรไฟล์อ่ะไม่มีเลยเพื่อนไม่มาเลยเพื่อน
มึง ดี ซี ไอ ไง
กูดีแล้ว
ไม่เพิ่ง ดี ซี ไอ มันเลยคอน
ตัดเด็กแป๊บนึง โอ้โหยังคอนเลยเพื่อน จะได้โชว์ไหมเนี่ยคีย์คนสองเนี่ย
เออมันต้องเล่นคีย์ เล่นให้ชนะพอ สองสอง ไอ้สองเหมือนกัน
อุ้ยจะซ้ำกูดีสอง
สอง น่าจะเห็นแล้วล่ะ ห้าคลิปเริ่ม อืมเข้าเทิร์นมาของดีมาแล้ว เรียบร้อยครับ รู้เลยดอชะตากรรม เบอร์เซ็นต์แล้วจบเทิร์นแล้ว
ขอดออุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแม่
อ่ะลงลงลง กูไม่เชื่อใจกูใช้ดีกว่า
เฮ้ย
โอ้
นอน ไปรอสองเมตรเอ้ยเกือบโดนตี
โห จบเทิร์น
ดอ ฟอสเต็ป เบิร์ดครับ จากนั้นก็ จ่ายซีลง ระเบิดอันนั้นอ่ะ ตายระเบิดมาเกินสี่พันหนึ่งตัว
อ่าโอเคโอเค
กูตีหลบเลทเดียวแหละจบเทิร์นครับ
ตีตีแล้ว
ตีหลบเลท
จะเป็นด้วยเหรอ จะสามจะสามหนึ่งสาม อ่าจากนั้นก็
เฮียเบลด้าสามพัน
ไม่เอา เอาทำไมไปได้สามพัน จะสองจะสองสองใช่ไหมวะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง แตก
โอ้โหโอ้โห
คอนเม็ดคอนเม็ด
โอ้โหโอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง
อ่ะตีเลยไม่สนละ
รับไลน์ครับ
จบเลย
ดอ เย็ดแม่
หนาว
เอาเสร็จแล้ว <laughs> จบเทิร์น
เฮ้ยจบเลยแล้วล่ะโอเคโน เวท เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เฮียเราลุกมาวะ
ใจหนึ่งใจหนึ่งใจหนึ่งเออหนึ่งถูกแล้วอ่าขอสองเม็ดสีแดง
เอ๊ะ
อยากจะพูดนะอยู่ไหน
<laughs>
มันหายไปไหนวะ แท็กเซฟมีทำละตี
อืม อะไรครับ เบิร์ด ไปลบหมื่นออบอร์ดศูนย์แตก
โอ้อีกแล้วอ่ะ
เคลียร์ได้ละ อัลติเมทกูอยู่ไหน
จบเทิร์นจบเทิร์น
จัวไอ้เหี้ย คอนเซ็ปต์ ไม่ชิวๆนะ ใจสองลง เออนั่นแหละ บวกตัวละสองพันไม่ไม่ตายจากสกิลด้วย ยัดคอไปละจบเพลิน
หาของจั่วแบบ รีเฟรช
หาของโจหาอัลติเมทเนี่ย
จบเทิร์น
เฮ้ยดอ คอนเซ็ปต์เฟสมันต้องตีบ้างแล้วแหละ ตีไปกูตายวะ ไอ้ตั้งใจเย็นนะ ไอ้ตีไปมันจะได้ขอเพิ่มแค่นี้มันก็เยอะพอแล้ว จบกันจบก่อนจบก่อน
ไอ้กลัวอะไรกลัวอะไรดอ
กูกูอยากทำเหมือนภาคแรกอะที่มันเล่นห้าสิบเทิร์นเลย เดี๋ยวถ้าไม่ทำอะไรจะตัดคลิปกอไปเลยสัส
เบิร์ดเซน เอออย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น จ่ายสองจ่ายสอง ลูกสองลูกสองอ่ะแต่คอนเม็ด
เฮ้ย
อ่ะจบเลยจบเลย
โน่ จัว ยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ยต่างคนต่างมือหน้าเบอร์เซตแล้วก็จบเทิร์น
เฮ้ยดูด้วยดูด้วยมือไอ้ดาว
นะ
มือมือนับมือก่อนนับมือก่อนนับมือนับมือก่อนมึงนับมือก่อนดอรีเฟรชโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าโอเคโอเค ไอ้เหี้ยรู้อ่ะ
นะ
เออกระจั่วมา
กระจั่วสีถามได้ใจสองเบิร์ดดอ
เฮ้ย
สอง
อย่างนี้เพื่อนปั๊บคอเลยแล้วกันนอน
โอ้ย ไม่พออีกอะ
เออ เพื่อได้ลง ultimate แล้วได้ลง Brave หลายๆใบ
อ่ะงั้นก็จบเทิร์น
จั่ว ultimate สวย ตัดเสร็จ refresh เขาเปิด deck ดูแล้วนะจ่ายสองลง skill มาลงเอ้ยอัญเชิญที่เลเวลเลเวลเท่าไหร่เลเวลสอง skill มาลงของเลเวลสองนะครับอ่าลบ บี พี ห้าพันหนึ่งตัวถ้าเป็นศูนย์ตายลบห้าพันศูนย์แตกป้อม
น่ะ
จากนั้น skill ข้างบนนะครับก็เปิด deck สามใบเอา Brave ทั้งหมดที่เจอขึ้นมือแล้วก็เรียงกับบน deck นะ เฮ้ยมันไม่ใช่ไม่น่าใช่แบบนี้นะเฮ้ยมาแล้วกัดจั่วกู เฮ้ยเด Brave ใบหนึ่งอะ เอาไปนี้แหละ
อ่ะมันแตกนะ
เฮ้ย
เบิร์ดเบิร์ดอ่ะ จั่วสอง
เฮ้ยเขาได้จั่วแล้วว่ะ
หนึ่งสอง
เราจะเราจะ
จะตีไหม
จบก่อน พยายามอยู่จะ
ก็
ดุกนายมันอันตราย
ดอเฟสเบิร์ดเซต นะ จบเลย
เอ๊ะ ดอ คอเซ็ปเฟิร์สอ่ะเพิ่มเลเวลตัวนี้เมื่อกี้ก็ลืมเพิ่ม อืมคีย์ใครมาก่อนคนนั้นชนะแน่ๆจบเทิร์น
เอาดีไม่ดีกูไม่ใช้คีย์แล้ว กูนึกท่าอะไรฟิลิปเลนออกแล้วเพื่อน
เฮ้ย
ลงฟรีลงฟรี
ใช่เหรอเพื่อน
อะ
ใช่
ก็ออกออกมาออกมาไม่ต้องละไม่ต้องอยู่ตรงนั้นละ
อะไรกันเนี่ยเกมแรกจบอย่างไว เกมต่อไปมือเน่าคู่
มือเน่ามาอยู่จริงไง ลงดิบไป
เฮ้ย นายทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ได้สิ คลิปโปรไฟล์ไม่ได้สอนอ่ะจะสอนท่าไว้ให้ดูดูแล้วจดจำไว้
เออ
ท่านี้เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ชนะไม่ไม่เยอะเท่ากับในโปรไฟล์มันเลย
เออ
ตีแฟดไหม
อ่ะ
แฟดไหมครับ
กูไม่แฟด
อันนี้แฟด
เออ
อ่ะจะสอง จะสองบอกว่า อ่ะสอง อ่ะห้าพันไม่ได้ห้าพันเออแชร์ไหมแชร์ไหม
เฮ้ย เอ้ยแชร์แชร์
แชร์ใช่ไหม
เออ
ไม่เอานอน
โอ้เหี้ย
อ่ะมีมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่แฟดใช่ไหม
เออ
อ่ะแฟดแฟดแฟด แฟดทำไมวะอ่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นมันบวก บี พี ด้วยใช่ไหม
อ่ะ
ชิบหายกูเผากูเผาลบจั่วไม่ได้เลยดิ
ห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอามันห้าพันเลย
อันนี้ทำผิดนะเนี่ย
อ่ะเจ็ดพันบล็อกเลย
ฮะ
ตายไหม
อ่ะตายตายเบิร์ดทำงาน
เฮ้ย
บลัสเตอร์
ไม่ได้จั่วอีกแล้ว
ตัวสอง โถ่เอ้ยทำผิดนะเนี่ย
เออ
ไม่น่าเลยตีผิดตัวนั่นแหละ
ดูเมทกูอยู่ไหนวะ
จบเทิร์นจบเทิร์น
โดแพนตัน
หาใหม่หาใหม่ หาใหม่หาใหม่
เสร็จดิเฟส อ่ะ จัดไปจ่ายหนึ่งด้วยโซคอ
โอ้โหเอาจริงว่ะ
ลบสามพันเป็นศูนย์ตายจั่วอัลติเมทกูไม่มาโอ้โหดับเบิลแพนตันเลย จ่ายหนึ่งฮะ เรียกแพนตันสกิลแพนตันครับเปิดเด็กสามใบเอาเบสที่เจอทั้งหมดขึ้นมือการที่เหลือให้ทิ้งเนาะ ทำไมกูผวาเจออันติเมตวะ เจอ มันอยู่มือกูแล้วเบฟอะ เจอหนึ่งลงแพนตันอีกใบสกิล
ที่เหลือล่ะ
อ่าได้เบฟหนึ่งใบ โอ้โหเฮียอันติเมต คู่แพนตันไปไปหมดเลยก็ดีนะ โอเคโอเคไม่เป็นไร เอาเพิ่มเลเวลตัวนี้ใหม่ จากนั้นก็เพิ่มเลเวลแพนตันด้วยทั้งสองตัว ถ้ากูตีกูผวาแน่นอน
ตีมาดิ
เออไม่
ทำไมอ่ะ
กูรอกูรอสายครั้งเดียวให้จบ ไอ้เหี้ยมันมีฟิกด้วยวะเด็กนะ โอเคนะครับจบ turn skill การ์ดใน trash
อ๋อไอ้บุพาไล่ลำ
บุพาไล่ลำดอกลับขึ้นมือนะถ้ามีโซคอยใน trash
ขอ อยู่ไหนวะดอ ไอ้ดิเป้ เออ ขอมาก็จัดให้ไอ้ตัวนี้แหละจ่ายสองลง เบิร์ด
เฮ้ย
จบการสองใบ
เกมนี้มันช่างยาวนาน
มันยาวเกินไปนะเพื่อน เออจ่ายสองเบฟ
เออ
เพิ่มเวลเพิ่มเวล
ลงตัวน้อยๆไม่กูฆ่าจั่วไหม
นะ
ลงตัวน้อยๆไม่ให้กูกูฆ่าจั่วไหม
เออมันไม่มีอยากลงอยู่แต่มันไม่มี
เฮ้ยมันหมื่นสองแล้วว่ะ มันเฟี้ยวมันเฟี้ยว
อืม
มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมันมีอยู่ดาบดาบจันทร์ อ่าตีตีอ่าโจมตีจั่วหนึ่งอ่ารัดเขียวนอน
นอนหนึ่งเอ้ยนอนไป
แฟดไหมครับ
ไม่
อ่าทางนี้แฟดครับ
อ่า
อ่า ใจใจสอง
เบิร์ดวินงั้นเหรอ
อ่าฟื้นสีเขียวนะรวมร่างอ่าลุกรัดแดงแฮมตันไม่ติดเผา
อืม เฮ้ย งั้นก็งั้นงั้นผมบอกด้วยแพนตัน
อืม
แฟดไหมผมไม่แฟด
อ่ะ
ไม่แฟด
ไม่แฟด
ตาย
อ่ะตีตีแฟดไหม
ไม่
อ่ะแฟด ใจอีกสอง
เฮ้ย
<laughs> ลุก
คิดอะไรวะเนี่ย นอนได้หนึ่งตัวสินะจากรัฐ
เออจั่ว
เอ้ย
นอน
เอ้ย
ไม่ทักนี่ลืมแล้วนะ
กูกู ปาเบิร์ดวอลเลยเบิร์ดวอล อ่ะบ๊อบ ตาย
<laughs> จบเลย
เดี๋ยวเมกมามันจบแล้วเนี่ยดอ ของจริง ขึ้นท่าไหนมันดีวะ
ขอท่ายากๆหน่อย
จ่ายสามลง อย่าไม่ใช่ตัวนี้อันติเมตตัวเนี้ย
ที่เป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เฮีย แต่ลอยลงฟรีไปก่อนแล้วกัน จากนั้นก็จ่ายหนึ่ง อืมเว็บ ตัวนี้จะคอร์สบวกตามมันนะสปริต
อ่ะใบเทคเนาะใบเทคเนาะ
โอเคบัตทิกไปสกิลมันลง จากนั้นก็ มันไม่จ้าบเพื่อน โอเค แอทแทคสเต็ปทิกเกอร์
สี
ฮิตได้ลงมาใบหนึ่ง มาเรียดับรำคาญ
ที่ยัง
เอ้ยมีตีด้วยจบ
นะ
จบ
โอ้โหสบายกูแล้ว
เฮ้ย
ขอดอกดิเฟส อะไรไปดาสองตัว
เฮ้ยกูมันเผาอ่ะ แต่เผาลงมาแล้ว
อืม อยากได้จำนวนอะไรอยากได้จำนวนจ่ายหกจ่ายหก
เฮ้ย
ดุก
ในที่สุดก็มา
อ่ะตอนนี้ต้องปั๊มอะไรทำไมกูไม่แยกกันวะ
เอ้ยควาย
หนึ่งสองสามสี่
ได้สี่ตัว
แล้วเพื่อนทำไมไม่แยกวะมันก็ได้เม็ดแล้วแหละ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพาเรามันฆ่า โอ้ยดุกไม่ใช่พระเอกแล้วไอเนี่ยพระเอกของฉัน อ่าแอทแทคสเต็ป
อืม
ตี จั่วการ์ดหนึ่งใบ ลาดเขียว นอน
โอ้โห นอนไปเดี๋ยว
อ่าแฟดไหม
เออนอนนี่วะ ไม่
อ่าแฟด
เออ
อืม ไอเนี่ยไอท่าเนี้ย
อืม
จ่ายสอง ฟื้น
อืม
ทำลายไม่เกินสี่พันสองชาร์จหกพันทำลาย
โอ้โห ได้เลยเพื่อน บีทีเท่าไหร่
เออหมื่นสอง
อ่ะบล็อกไปหมื่นสาม
นานี่ เออบีพีอะไร
นะ ห้าพันเอ้ยไม่ใช่ห้าพันบวกอีกสี่พันนี่หว่า อ่าเจ็ดพัน
อยู่พันเหรอ
อืม
อืม แฟตแฟต
เออ
มีเท่าไหร่ใส่สุด เอาจ่ายสอง รวมกันไม่เกินเจ็ดพัน
ไม่ตายจากเทค
แล้วก็นอนไป
ก็ไม่ตายจากเทคมึงนอนอะไรอ๋อติดติดรัดนี่หว่าแข็งแกร่งว่ะ
รัด อืม มันดูเวลเสือไม่ถึง
มาดิ
ตี
ไร
ตี
ตายเลยเหี้ย ย่ามือมีแต่เบฟเลย
ตีมาดิอยากใช้อยู่นะ
เออ งั้นแหละ เหี้ย อันเมดกูเอาไว้เอวกูเฮ้ยโอ้ยตั้งสองใบ
อยากรู้เหมือนกันใส่ไปเลย
โอ้ถ้ารอดเนี่ยมาเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวได้ลงคลิปใหม่ให้ต่อละ
เออ
โอเคบ๊ายบาย